ถ่ายแล้วเนี่ยเต้นเข้าไปสิ
ไกด์พาเที่ยว ไกด์พาเที่ยว แล้วไกด์พาเที่ยวนะคะเนี่ย
ขี่ขี่นะ แต่จะพายายเอาเหรียญมาหรือเปล่า
อืมเรียนเมื่อกี้
จะพายายไปคีบตุ๊กตา
อืม <laughs> คีบที่ยายไป
ยายบอกได้ยินคำว่าเอาเหรียญไม่ได้แล้วสะดุ้ง
<laughs> ยาย ยายเป็นคน ยายเป็นคนถ่ายยายตาเป็นคนคีบ ยายยายรู้จัก เอ่อ คนวันนั้นไปตลาดมือสองที่นู่น
เรียกเพื่อนๆมากินเบียร์เร็วๆ
ยาย
มาดูตู้นี้ด้วยยาย
รู้ รู้จักคนไทยอยู่คนหนึ่งใหม่
ไอ้ว่าผมเมื่อวานมันคีบได้ตัวน้อยๆ
อืม
หนูหนูบอกคีบได้ไงว่าพี่หมดเป็นสิบไม่ได้เลย
เอาคีบมาคีบโชว์ดูสิ คีบโชว์สิ
เดี๋ยวต้องดูความเป็นไปได้ว่าเราจะได้ไหมมาดูก่อน น่าจะไม่ได้ยาย เราไปดูฝั่งนู้นมันมีหลาย
ฮะ
เดี๋ยวสบายยุงกับมัน
ฮัลโหล junge Mann Hier ist Blatt frei. <laughs>
ไม่ต้อง ได้เออที่มุมนี้มุมนี้ สาวขี้เมานะคะ
ตัดเหรียญแบบไหนวะ
จำไม่ได้ละ
เล่นเป็นหรือเปล่า
เป็น เล่นบ่อย
ไหนล่ะไหนล่ะ ไหนล่ะ
มันจะยิงเหรียญ
อาโซ ช่วย
เดี๋ยว
เอาแล้วยังเนี่ย
เอาแล้วเนี่ย
เอาแล้วช่วย ช่วย
แล้วมันก็จะดันเหรียญพวกนี้พวกนี้คือของรางวัลที่เราจะได้
ไหน ไหนของเราไอไอแผ่นแผ่นอะนะ
มันต้องเหรียญต้องหล่นมาตรงนี้
เอาแรงๆสิชุย
ไม่ได้ยายเห็นปืนไหมปืนมันจะดันเหรียญข้างบนลงมาแล้วเหรียญข้างบนก็จะดันมาลงมาดันเหรียญข้างล่าง
ไหนละปืน
นี่ปืน
เอาเร็วๆนี่นี่นี่ตัวเขียวๆนี่ นี่เขียวๆนี่
ไม่ไม่มันยิงข้างบนยายแล้วเหรียญข้างบนหล่นมาดันเหรียญข้างล่าง
โอ้ ไม่รู้เรื่องหรอก
นานกว่ายายจะถ่ายวิดีโอเสร็จแต่หนูเหลืออีกห้ารอบเอง
อ๋อ
โอ้จะได้รางวัลไหมเนี่ย
ได้ได้ได้นั่น
ไม่จะได้เพิ่ม แต่จะต้องได้หยอดอีกเดี๋ยวหยอดอีก มันเหลืออีกสามรอบหนูก็จะได้ฟรีอยู่
ใหญ่ยังไม่รู้เรื่อง
มันจะดันเหรียญข้างบนแล้วลงมา
ชุด นั่น เอาไม่ได้
เปลี่ยนมุมนี่เราสามารถเลือกมุมก็ได้ว่าจะยิงมุมไหนอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้หรอก
เด็กติดเกมนะคะ
โอ้ยไม่ได้หรอกชุด
เปลืองเหรียญตีตาย
ไหนล่ะ อื
มาทางนี้มาทางนี้เหรียญมัน
ม ไหนล่ะ
เนี่ยยายต้องรอจังหวะก่อนอย่างเงี้ย
เออ เออจังหวะเอามาให้ได้เออจังหวะนะเอามาให้ได้
หมดนี่พอแล้วเด็ก เมื่อกี้สองนี่สามออย
จังหวะนะเอามาให้ได้ก่อน
ห้าออยกินเบียร์ดีกว่านะยาย
อืม ไหนได้อะไรแล้วมั่ง
ยังยังไม่ดันเลยนี่นี่นี่ลงมา
เอ้ยเอ้ยใกล้แล้วใกล้
เหรียญเขียวๆเขย่าเลย
เขียวเขียว เซตชุดนี้เซตเอา เซตชุดนี้ ทันไปไม่ทันอุ้ยอุตส่าห์นี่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 เอาเลยเอาเลยตรงนี้เอานี่ เซตชุดนี้
โอ้ยมันหนักไอ้บองบองนะยายมันหนักไอ้บองบอง
อืออืออือมันทับไว้ชุดนี้แหละเซตเฮ้ย
มันหนักไอ้บองบองนั่นแหละ
เออสงสัยน่าจะใช่ เซตอ๋อ
ซ้อน ดันไปซ้อน ไปมุมมุมหน่อยดิ
อืมไปตรงนั้นนะ โอ้ย มา โอ้เสียดายเนี่ยเสียดายตรงนี้
เรามีโอกาสแค่สิบกว่ารอบเอง
เอ้ยมาชุดนี้มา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  จะมาแล้วเชียว
อีกนิดเดียวเนาะ
เออ
แล้วจะหมดแล้วด้วยอีกสิบรอบเอง ดันไม้กูแดช
สอง
สามอันสามอันอีกอันนี้เรา
สองสองสอง
จะได้ตุ๊กตาทุกตัวไหมเนี่ยยาย
<laughs> มา มาตัวละหกยูโร
ตุ๊กตาคิมนี่ยายคิม เพลงก็เป็น แกขำ ไปไปเล่นในเกมหมดได้ไหมอาก้า
Was habt ihr, was habt ihr getrunken? Ne? Braucht nicht viel Alkohol. Ach so. Ach so, da kein
ซับเนี่ยบซับกิตรุงเกตซับ
เดี๋ยวเราเฝ้ากระตุ้งกัน ถ่ายแล้วเนี่ยเต้นเข้าไปสิ